ร้านเขาย้ำหนักหนาเลยครับว่ารบกวนถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานไม่มีวิดีโอยืนยันเราไม่สามารถรับผิดชอบได้หมดประกันทันที เข้าทางครับต้องซ่ารีวิวเราสายแกะกล่องอยู่แล้ว ประเทศผู้ผลิต พี อาร์ ซี คือจีนนั่นแหละครับสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับอันนี้คือยี่ห้อของเขานะครับ Nextool การดีไซน์ packaging ดูดีนะครับ อันนี้เป็นตัวไฟฉาย ข้างในมีเหมือนกล่องไอ AirPods อะ พวกนี้คือสายชาร์จ สายชาร์จกับเอกสารนะครับไม่มีอะไรแล้วสายชาร์จเป็น ยู เอส บี ซี แค่นี้แล้วก็คู่มือภาษาอังกฤษด้วยนะครับทำได้หลายอย่างทีเดียว unbox ก่อนวันนี้แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองใช้ใหญ่ว่ะตอนแรกผมตั้งใจอยากได้ไฟฉายแบบไฟฉายอันเล็กๆไว้พกๆนะครับแต่อันนี้มันดูดูครบๆดีดูทำอะไรได้เยอะดีนะครับและนี้เมาส์กับขาตั้งกล้องได้เหมือนใส่ขาตั้งได้อะเนี่ยสมมุติถ้าเรามีตัวขาตั้งกล้องนะครับมันก็ลักษณะเดียวกันเดี๋ยวไปลองใช้ครับแล้วจะมารีวิวแบบเห็นหน้าเห็นตากันอีกทีนึง ไปลองมาแล้วครับแค่ลองใช้ลองฟังก์ชันนั่นนี่นู่นทำความเข้าใจกับมันนะครับตามคู่มือเขาซึ่งในคู่มือที่ให้มาเนี่ยก็ละเอียดอยู่แล้วตรงนี้ครับตรงนี้เขามี คิว อาร์ code ติดไว้บอกว่าเป็น Operation Guidance แต่ว่าผมลองสแกนเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนลิงก์ไปที่แอปอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งครับแล้วมันเป็นหน้าเว็บแต่พอกดเข้าไปแล้วมันมันลิงก์ไปที่แอปซึ่งแอปมันไม่ได้มีในในบ้านเราซึ่งสติกเกอร์อันเนี้ยก็แกะออกไปได้เลยไฟฉายอันนี้นะครับเรียกว่าไฟฉาย Nextool แล้วกันนะครับเป็นแบบไฟฉายหลายอย่างมากครับซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยหลักๆเนี่ยปุ่ม control เขาอยู่ข้างหลังนี้ขนาดเนี่ยเหมือน lightsaber เหมือนกันนะคือพอดีมือครับไม่ได้เล็ก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่รูปร่างภายนอกเนี่ยครับข้างบนนี้จะเป็นเรื่องของไฟฉายซึ่งในนี้จะเป็นไฟ อาร์ จี บี ก็คือ อาร์ จี บี เลยคือ Red Green Blue มีสามสีนะครับ ตรงนี้มันเป็นแบบดึงเข้าดึงออกเพื่อให้ให้มันเป็นเหมือนโฟกัสของไฟอะไฟกว้างไฟแคบเวลาเปิดนะครับกดอันนี้ค้าง กดตูดค้างอันนี้ side light side lamp ไฟข้างพอดีโหมดที่แล้วเนี่ยก่อนจะปิดเนี่ยผมเปิดไฟข้างไว้มันก็เลยกลับมาที่อันนี้โดยอัตโนมัติซึ่งวิธีเปลี่ยนก็คือ double click ครับกดสองที มันก็จะไปที่อันนี้แหละอันนี้คือเป็นแบบกว้างแล้วก็ถ้าดึงเข้าไปก็จะเป็นซูม เนี่ย เพิ่มระดับได้อันนี้คือยังเป็นกลางวันคือผมไม่ต้อง dim ห้องเลยนะครับมันจะมีเป็นบวกลบปุ่มตรงนี้จะเป็นบวกกับลบแล้วก็พวกนี้คือเป็นเรื่องของเพลงนะครับเอาบวกกับลบก่อนพอกดบวกเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ step สว่างขนาดนี้เลยนะครับ คือแบบสว่างมากอะ ลดลง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือโหมดของไฟฉายที่บอกว่าเปลี่ยนสีนะครับ เวลาจะเปลี่ยนสีของตัวไฟฉายนะครับ ก็กดหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นสีแดง สีแดง กดอีกทีเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็วนกลับมาที่สีขาว ไฟเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ หลากหลายดีนะครับ เป็นสิ่งที่หลากหลายดี เราก็ตั้ง ผมก็จะตั้งไว้สีขาว แล้วก็เอาสลึมสลือไว้อย่างเงี้ยครับ จะได้ คือถ้ามันยิ่ง ยิ่งสว่างมันก็ยิ่งเปลืองแบต แล้วทีนี้เปลี่ยนเป็นโหมดไฟข้าง เรามาดูว่าไอ้ไฟข้างเนี่ย side lamp เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เพิ่มความสว่างได้เหมือนกัน ได้สามระดับ อันนี้หนึ่งนะครับ สอง สามระดับ ไฟข้างก็ให้ดูจากข้างหลังตรงลำโพงก็ได้ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ไฟอันนี้คือเขาเป็นลักษณะเหมือนไฟแคมปิ้ง มันก็จะเป็นไฟไฟส่องได้ อย่างสมมุติว่าผมทำวิดีโอเงี้ย มันเป็น มันเป็นไฟแบบไฟไว้ไลฟ์ไว้เวลาซูมเวลาอะไรเงี้ยครับ หรือเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไฟข้างเนี่ยก็มีโหมดอีก อันนี้ต้องขออนุญาตปรับรูรับแสงของกล้องนิดนึง อันนี้คือไฟขาวธรรมดา พอกดมาอันเนี้ยจะเป็นไฟแบบเหมือน lava lamp อ่ะ ก็เป็นไฟตกแต่งครับ เขาก็จะวิ่งกลิ้งกลิ้งไปเรื่อยๆ กดปุ่มบวกลบข้างบนเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนสี เลือกสีของเขาได้ได้สามรูปแบบ กดมาอีกทีนึง อันเนี้ยจะเห็นว่ามันจะเป็นไฟดิ้นๆนะครับ แล้วมันพูดมันจะดิ้นตามเสียงที่เขาได้ยิน เอาไว้เวลาเราเปิดเปิดลำโพงอ่ะ แล้วก็วางอันนี้ไว้ มันก็จะดิ้นตามเสียงวอลลุ่มที่เขาได้ยิน ถ้าสังเกตดีๆ เขาก็จะดิ้นตามเสียงพูดของผมนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ กดเปลี่ยนเฉดสีได้เหมือนกันนะครับ บวกลบ อันนี้เป็นไฟสีแดงธรรมดา เอาไว้ไว้ท้ายรถได้ ไว้เวลาเป็นเหมือนไฟฉุกเฉินนะครับ ซึ่งก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบกระพริบ แล้วก็กดมาอันสุดท้ายก็วนกลับมาที่ไฟส่องสว่างธรรมดา โอเค กลับมาที่แสงปกติ แล้วก็มันสามารถต่อบลูทูธกับมือถือเพื่อเล่นเพลง แล้วตอนเล่นเพลงเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นไฟ Music Pulse นะครับ ดิ้นดิ้นไปเสียงตามเสียงเพลงที่เราเปิดในบลูทูธ ซึ่งในนี้เขาก็จะมี มีโหมดของเขาอยู่นะครับ อันนี้คือโหมด Music ของเขา แล้วก็มี Play Pause เงี้ยนะครับ แล้วก็เลือกเพลงได้ Volume ได้ มันก็เป็นเหมือนลำโพงบลูทูธทั่วไปนะครับ เท่าที่ได้ยินเสียงมาก็พอใช้ได้ ส่วนการชาร์จเนี่ยที่ตูดเนี่ย อันนี้คือด้านไฟใช่ไหมครับ ด้านตูดเนี่ยมันบิดออกมานิดหนึ่ง เป็นเกลียวแล้วก็ดึงออกมาเนี่ยจะเป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี C ส่วนช่องชาร์จ ยู เอส บี อันใหญ่ ยู เอส บี เอ เนี่ยคือเขาเป็น power bank ได้ด้วยเป็น power bank ฉุกเฉินในนี้ครับมันเป็น power bank ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์มันก็คือถ่านของเขาแหละมันคือตัวแบตเตอรี่ของอันนี้แหละแต่เขาก็มี ยู เอส บี เอ เอาไว้ฉุกเฉินเพื่อจะชาร์จอุปกรณ์ ยู เอส บี ทั้งหลายได้ แล้วตรงนี้นะครับมีสัญลักษณ์ของแม่เหล็ก แล้วก็สามารถหมุนๆได้มันก็เอาไปแปะอะไรกับที่เป็นเหล็กๆอ่ะอย่างเช่นท้ายกระโปรงรถหรือตัวถังรถมันก็จะแปะคือดูดได้ดีเลยครับเท่าที่ลองใช้ฟังก์ชันมาคือฟังก์ชันก็ค่อนข้างหลายอย่างคือจริงๆมันมีเวอร์ชันที่มันไม่ต้องเป็นไฟ อาร์ จี บี อ่ะมันก็มีขายอยู่ครับราคาแล้วแบบไม่ได้มีลำโพงไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะไม่ถึงพัน step ขึ้นมาคือมีลำโพงแต่ไม่ใช่ไฟ อาร์ จี บี ก็จะประมาณเกือบเกือบพันแล้วอันเนี้ยถ้าเป็นสั่งมาจากเมืองจีนเนี่ยเป็น overseas นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณพันหนึ่งพันถ้วนแต่ว่าอันเนี้ยผมสั่งมาจากร้านที่เมืองไทยมันก็จะแพงกว่าอีกประมาณสามร้อยข้อดีคือมันก็จะได้เร็วกว่าครับสรุปโดยรวมนะครับในความคิดเห็นของผมเนี่ยคือไฟฉายอันเนี้ยเป็นไฟฉายหลายอย่างมีไว้มันก็ทำอะไรได้หลายอันคือคือของพวกนี้มันคือ มีแล้วไม่ได้ใช้ ยังดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่มีครับของบางอย่างอ่ะคือเรามีไว้เราไม่ได้ใช้นะแต่วันเวลาที่เราจะต้องใช้แล้วเรามีมันอ่ะ มันโอเคนะแต่บางอันนะครับมีแล้วไม่ได้ใช้ แล้วมันก็ไม่มีวันจะต้องใช้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีนะครับซึ่งเราก็แยกแยะเลือกเอาเองตามประสาของเรานะครับเราสามารถเลือกได้ในทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณสำหรับการติดตามครับแล้วพบกันใหม่ กับต้องซ่ารีวิวตอนหน้าครับขอบคุณครับ